เล่นเก่งได้ยังไงเอาจริง
กันหมดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะเป็นเอา เบอร์สี่มาคนเดียวค่ะ แต่เขาจะโดนปาระเบิดใส่ระเบิดใส่
โอ้โห ลงเมืองใหญ่เลยเหรอ
ใช่พี่เขาน่าจะเอาเรื่องนะ
เอาเรื่องเรื่องอยู่แหละแต่ว่า เราต้องรอด
ใช่ใช่ พี่ปกป้องหนูด้วยนะคะหนูเบอร์สองต่อพี่เลยค่ะ
เบลว่ารักแท้ไปแล้วฮะ
ใช่เลยใช่เลย
เรารักใช้ได้ไหมอะ เฮ้ย
ใช่อ่ะ พี่นี้มีแต่คนสวยๆพี่เลือกเลยแต่ไม่สวยเท่าบัดดี้พี่หรอก บัดดี้พี่สวยเกิน
อื ม ก็คือบัวลง
ไม่ต้องชุบนี่คือน้อยใจหรือว่าอะไร
บัว เห็นอยู่แต่ไปช่วยไม่ได้
พี่น้อยใจดีพี่บัว ตาหน้าเรายังเล่นด้วยกันใหม่
มันยิงพี่มาจากไหนวะเนี่ย โอ้โหแม่งเผาพี่เลยจ้า
ตายเลยเหรอ
เออพี่หามันไม่เจอเลยว่ามันอยู่ไหน
อ้าวตายกันหมดแล้วอ้าวตายกันหมดแล้ว
ใช่เลย
โอ้โห
พี่ปกป้องเลย
ทำไม แบกหนูไม่ได้อะ
โอ้ยติดบั๊กโอ๊ยติดบั๊ก
มีคิดรอดไปหาพี่ไหมอะ
ส่วนเขียวหมด
หนูมีพี่เดินมาหาหนูได้พี่เดิน
มาแล้วมันมาแล้ว
มันอยู่บ้านตรงไหนโอ้โหลูกซองว่ะ
อืมของจริง ของจริงบอกเลย
คุณเอาอ่ะ พี่ พี่เป็นนัก stream ใช่ไหมคะ
stream อะไรล่ะครับ
เอ้ยทำไมพี่เล่นเก่งอย่างเลยอ่ะเหมือนแบบเติมแบบ ยังไงอ่ะได้ของเยอะอ่ะ
อ่ะเติมได้ของเยอะ
ได้โฟน้ำแข็ง
ใช่ก็เปิดสุ่มๆเอาครับ
เท่าไหร่กี่แสนสารภาพอ่ะอยากรู้
ไม่ถึง
อ่ะกี่หมื่นก็ได้
M4 ก็ 20,000 บาท M4 อ่า คาโลก็ประมาณ20,000 บาท
โอ้โห ไม่มีทำงานอะไรเนี่ย
นะ
งานอะไรทำไมเติมเกมมาขนาดนั้นพี่เป็นนัก stream ใช่ไหมเนี่ย
เปล่าครับ
มันตายหมดยังคะพี่
อะไรนะ
มันตายหมดยังอ่ะ
ตายหมดแล้วครับ
เขาคิวหงแล้ว
ไม่ทำไมถึงคิดว่าผมเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนัก
เขาคิวไปกี่คิว
stream
นัก stream
ทำไมอ่ะ
ไม่หนูเห็นพี่ได้เล่นเก่งด้วยไงหนูก็เลยแบบเอ้ยใช่หรือเปล่า
เอ้า บางคน เกี่ยวด้วยเหรอ
ไม่รู้อะหนูคิดไปเอง ก็มีหนูคิดคนเดียวนั่นแหละ
เอ็มโฟพี่สวยมากเลยค่ะ
ใช่เอลโฟสวยมากเลยอะ
อยากได้ป่ะครับ
อยากได้พี่สนใจมีเด็กไหมคะเดี๋ยวหนูจะเป็นเด็กดีของพี่
อยากได้ค่ะ พี่สนใจข้าวสารไหมอ่ะ
จัดเต็มเลยจัดเต็มเลยหนูบอกเลย
ได้ทางรถนะ
เอาตัวผมไปทั้งตัวเลยอะ
บอกเลยพี่จะแบกหลังทางเลย
ตัวผมทั้งตัวเลยอะ
หนูว่าพี่ต้องเลี้ยงไหว เติมเกมขนาดนี้
เองอย่าลำบากนะครับ
พี่ไม่ลำบากหรอก
ไม่ตังค์ที่เติมไปนี่กินมาม่าทั้งเดือนนะฮะ
โอ้โห
กินได้ไหมครับมาม่า
กินได้ค่ะ กินมากกว่ามาม่าก็ได้ค่ะ
กินอะไรครับ
กินพี่ได้ไหมคะ
กิน โอ้
ได้ครับ
คือขัดหน้าว่างั้นเถอะ พี่ของหนูทิ้งไว้ตรงนี้มีกิ๊บตรงแล้วก็ของ
ผมอร่อยนะครับจะบอกให้
พี่ชื่ออะไรอะคะ พี่ชื่ออะไรอะคะ
ชื่อดุกดิกครับ
ดูคิมาเป็นเหมือนอะไรนะไอ้นั่นน่ะน้องดู
อะไร
ไอ้นั่นน่ะไอ้เด็กคนนั้นน่ะจำได้ปะ ที่มันบอกว่าชื่ออะไรแล้วมันบอกว่าน้องอะไรนะ
ร้ายกาจ
เราเด็กคนนี้
ลายว่าลายวะ
ไม่ได้
<laughs> รายการขอบคุณดาว 25ดวงด้วยนะครับ
พี่ดุกดิก
ชื่อดุกดิกจริงอะ
คุณเบน
หรือนามสมมุติ
ชื่อจริงๆครับชื่อเล่น
นามในวงการ
ไม่ใช่ชื่อเล่น
ชื่อในวงการหรือเปล่า
เฮ้ยพี่จะบอดที่ให้หนูเคลียร์ก็ได้
แล้วเธอชื่ออะไรชื่อฮาเล่ชื่อเจจิชื่อใบบัว
หนูกลัวพี่จะเหนื่อย ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ตามเลยตามเนื้อเลย
เรียกชื่อไม่ถนัดอ่ะ
เรียกตามเลยแหละ
ชื่อเรียกยากเอ้ย
เรียกที่รักก็ได้ค่ะ
ที่รักจ๋า ที่รักขา
ค่ะ
พี่เจนี่รู้งานมากเลยนะคะ
อือฮึ
แฟลแฟลเล่นอย่างนี้แฟนไม่ว่าหรอครับ
พี่บอกอือฮึ
ไม่มีแฟนค่ะ
หนูโสดค่ะ
ไม่มีแฟนแต่มี
พี่เจเขาสนใจผู้ชาย
มากกว่าแฟนใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีเลยค่ะ
อ๋อ
พี่โบก็เปิดไมค์คุยดิพี่ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
แต่คุณแต่คุณ
แล้วไง
แต่คุณยังมีผมนะครับ
แล้วจะขึ้นเสียงทำไมขึ้นเสียงทำไม
อะไร อะไร มีเพราะว่าเราไม่ได้
เดี๋ยวพี่ก็ออกไปตามคนอื่น
เธอถ้าเธอยังไม่มีแฟนอ่ะคบว่าผมไม่ต้องกลัวจมน้ำนะครับ
ถ้าพี่เป็นอยู่นะ ทำไมคะ
ทำไมคะ
เพราะผมเป็นห่วง
อื
อุ้ยหนูว่าหนูจะขอพี่ไม่ให้หนูยิงเลยเหรอคะบอทก็ไม่ให้เหรอคะ
ม
ไม่
คือเป็นห่วง
ผมไม่ต้องการให้ใครมาประกิดคุณครับ
อุ้ยอุ้ย น่ารัก
ตายเถอะอ้อย
พี่มันคือบอทหนูขอได้ป่ะเอา
คนนะ
อยู่ไหน จริงอ่ะ
จริง เนี่ยเนี่ย
ไหนอะ
Enemies ahead!
บอกละ
อืมใช้ M16 ก็เอาเรื่อง
เฮ้ยอุ้ยพี่มาสะกิดหนูแล้ว
บอกเลยว่ามันไม่ใช่บอท
เกือบ เกือบลงไปนอน ไม่ค่ะได้ยินปะ
เข้าไปรอในวงก่อนก็ได้ครับ
ข้างหลัง
พี่คะคนที่เป็น buddy พี่เขาคือแฟนพี่เหรอ
ไม่ใช่ครับ อ่ะถ้าเป็นแฟนผมผมก็ขึ้นว่าแฟนแล้วสิ
เฮ้ย
อืมเราขึ้นด้วยได้ไหมอะ
อยากขึ้นสถานะกับผมปะล่ะ
เบื่อเลยครับอะไรครับเนี่ย อะไรครับ อยู่ดีก็มีศึกชิงนางเกิดขึ้น
เออมีกระสุนเขียวไหมอะ
มีเดี๋ยวหนู เอาให้หมดเลยหนูว่าหนูไม่ต้องเล่นแล้วแหละหนูไม่ต้องเล่นแล้วแหละหนูอยู่ข้างหลังพี่
ขอหน่อยกระสุนเขียวหมด
เขายิงนกไปหลายตัวมากนะ แต่มันน่าจะดึงกันได้
ไปไปฆ่ามันกัน
พี่อยากฆ่าคนเดียวก็พอเราแต่หนูวิ่งตามหลัง พี่เล่นกี่เอ้ยต้องถามว่าพี่เล่นตั้งแต่ซีซั่นเท่าไหร่
สิบครับ
อืม อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
อะไรนะฮะ
พี่อายุเท่าไหร่คะ
25ครับ แล้วคุณล่ะ
อ๋อ
อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขครับ
หนูเด็กอยู่เลยค่ะอุ้ยมีสโมกพี่
อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลข ใส่เดี่ยวได้หมดเลยนะครับ
อืม
ไม่ใส่อะไรก็ได้ค่ะ
ผมชอบเลยครับ อย่าเด้ออย่าเด้อ
อุ้ยหนูว่ามันต้องเก่งมากๆแน่เลยมันเห็นหนูเนี่ย
หนูตัวใหญ่ไหมฮะ
ต้องลองมาอุ้มดูแล้วล่ะค่ะว่าใหญ่หรือเปล่า
อยากลองอุ้มดูเหมือนกันครับ ไม่เคยอุ้มหนูเลย
ที่หนูวิ่งไปไม่ได้มันมีคนอยู่ตรงหนูอ่ะ อ๋อ มันมีสองคน
ฮะ หัวไง
เขาอยู่ตรงไหนเขาอยู่ตรงไหนวะ
คนเราไม่ได้ โอ้ยเก่งจังเลยค่ะ
อื ม
ถ้ามีตามมาครับ
ทำไมพี่ดุกดิกเก่งจังเลยอะคะ
มาสอนหน่อยได้ไหมคะพี่
ขออะไรครับ
หนูเล่นไม่เก่งหนูจะเล่นเก่งได้ยังไงคะพี่
มีคนนะคะพี่
อุ้ยจุ๊บอย่างเก่งเลยอ่ะ
หนูเห็นอยู่คนหนึ่งอะพี่ว่าหนูจะตายไหมอะ
ไม่หรอกครับ
อุ๊ย พี่เขายิงไปแล้ว
มาเข้าวงกัน
ตองวงแรงเนาะ
เฮ้ย
รถ
เอา ไหนอะ
ตายไหมตายวงไหมตายวงไหมล่ะ
ไม่ตาย
ไปดิ
มากับเราไม่ตายหรอกเราจะดูแลเธอเอง
ตายทำไมเราตายแล้วอ่ะ
โอเค มีเรื่อง
หนูตายแล้วอ่ะพี่ดุกดิกไม่ดูแลหนูอ่ะ
อ๋อ
จบเกมต้องเฉลยเลวละต้าว
เฮ้ยผมว่ายังไม่น่ารีบเฉลยนะตี้นี้ปั่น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 ได้อยู่หลายหลายตาอยู่นะตี้เนี้ยอยากอยู่ตี้นี้นานๆสวัสดีทุกคนด้วยนะขอบคุณดาวยี่เอ้ย15ดวงด้วยนะครับเจ้าเบนซ์ ชอบป่ะคุณดูเดี๋ยวขอว้ามาให้ เออ ถ้าเรากินไก่กินนี้แล้วเราได้อะไรปะเราเธอให้เฟซแล้วเปล่า
เอาเฟซเข้าไหนพี่
ฮะ
พี่จะเอาเฟซเข้าไหนคะ
อะไรนะ
พี่จะเอาเฟซเข้าไหนคะพี่เอาไปนี่จะ add ปะ
แอดครับ ต้องถามว่าแล้วจะให้ไหมครับแล้วจะรับไหม
ได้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 
<laughs> จะพาทำไม เดี๋ยวก็ไปดูแล้วนี่
อันนี้ อายุเท่าไหร่กันแล้วครับ
โอ้อายุ19ค่ะพี่ โอ้ สงสัยต้องให้แล้วแหละ
อายุเท่าไหร่กันแล้วครับ
14K หนูอายุ19จ้า
ไม่เชื่อ
เอา
จบแล้ว